ก็เลยทำให้ เย้ายวนเด็กๆมากเข้าถึง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดเสี่ยงที่อันตราย เพราะว่า มันทำมาสำหรับเด็ก บอกว่าห้ามขายในเด็กเมืองนอกเนี่ยนะคะ ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้แต่ห้ามขายในเด็ก แต่คุณทำออกมาเป็นทอยพอตเนี่ย เป็นตุ๊กตาแน่นอนคุณมุ่งเป้าที่เด็กนะคะ แล้วก็ทะลักเข้ามาในประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมาย และทำไมเราต้องมาปกป้องเด็กนะคะ อันที่หนึ่งอย่างที่บอกเขามุ่งเป้ามาที่เด็กของเรา และทีนี้บุหรี่ไฟฟ้า มันก็คือนิโคตินอันหนึ่งแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบหนึ่งที่ทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
โดยนิโคตินเนี่ยมันเป็นสารเสพติดนะคะ
อืม
เมื่อเสพเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้เกิดสารแห่งความสุขโดปามีน ทำให้รู้สึกมีความสุข พอโดปามีน drop หายไปลดไป ก็จะรู้สึกโหยหาความสุข ก็อยากจะสูบอีก นี่คืออาการติดนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกเลยว่านิโคตินคือสารเสพติด ทีนี้สมองเด็กเนี่ย เด็กเรียนรู้ได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ เด็ก จำอะไรก็ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเสพติดได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ นะคะ หากว่าเสพติดในช่วงเด็กเนี่ย อายุในการติดบุหรี่ก็จะยาวขึ้น เพราะว่าผู้ใหญ่จะติดตอนเป็นผู้ใหญ่ แต่เด็กเนี่ย เดี๋ยวนี้หกขวบนะคะ ปหนึ่ง ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ตกใจแล้วนะคะ เด็กปหนึ่งของกทมเนี่ย พกบุหรี่ไฟฟ้าไปโรงเรียน นะคะเพราะนั้น
ชั้นอะไรนะคะอาจารย์
มันปหนึ่งค่ะหกขวบเข้าเข้าโรงเรียนของกทมใช่ค่ะหกขวบเท่านั้นเอง
ปหนึ่ง ประถมหนึ่งเนี่ยนะคะ
เพราะนั้นมันอันตรายมากเลย
น่าตกใจมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกหลานของเราที่เราเรามองดูว่าเขายังไร้เดียงสาเนี่ยเขาถูกล่อลวงเขาถูกถาโถมด้วยสึนามิของบุหรี่ไฟฟ้านะมันผู้ปกครองก็ต้องรู้เท่าทัน ทีนี้ทำไมเด็กถึงอันตรายกว่าผู้ใหญ่
อืม
คือคือเราจะไปข้อสองนะก็คืออันตรายของนิโคตินนะคะ
ค่ะ
นิโคตินมันเป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวทั่วร่างกาย ก็คือเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นอวัยวะที่สำคัญก็ที่สำคัญสำคัญก็คือหัวใจปอดแล้วก็สมอง หัวใจขาดเลือดก็ heart attack ปอดก็เป็นปอดอักเสบ สมองขาดเลือดนะคะเส้นเลือดสมองตีบเป็นสโตรกอันนั้นเป็นในผู้ใหญ่นะคะ แต่ในเด็กเด็กเนี่ยจะมากกว่านั้นอีก เพราะว่าสมองเด็กกำลังเจริญเติบโต พัฒนาตั้งแต่ในท้องแม่จนกระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปีที่จะหยุดพัฒนานะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีกระบวนการ อี เอฟ ที่เราเรียกกันที่เราพยายามเร่งรัดเด็กของเราให้มี อี เอฟ ไม่มีให้มี Executive Function ก็คือการทำงานระดับสูง นั่นก็คือเรื่องของ การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ เรื่องของความจำ
อืม
เรื่องของสมาธิ เรื่องของการควบคุมอารมณ์ นะคะ ก็เห็นว่ามีงานวิจัยออกมาชัดเจนนะคะว่าเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการทำงานของสมองน้อยกว่าเด็กที่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่านะคะเพราะนั้นชัดเจนในผู้ใหญ่สมองเนี่ยแค่ตีบแตกตันแล้วก็ตายนะคะแต่ในเด็กบวกโง่ด้วยอีกตัวหนึ่งซึ่งมันมันถาวรเนี่ยมันทำลายสมองถาวรยิ่งได้อันตรายมากที่ ไร้จริยธรรมนะคะมามุ่งเป้าที่เด็ก ซึ่งเขายังไม่มีวิจารณญาณและเขาถูกล่อลวงได้ง่ายนั้นเอ่อ เสพติดแล้วก็อันตรายแล้วยังมามุ่งเป้าในเด็กอีกนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะที่ท่านรัฐมนตรีถูกเพชรท่านกวาดล้างนะคะท่านต้องมุ่งเพราะว่าต้องปกป้องเด็กของเราค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ยังอยากจะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะเอ่ออย่าง
อืม
บี อี เอส เนี่ยมันขายเยอะมากออกอีกอันนึงก็คือมันขายในสื่อออนไลน์ซึ่งเป็นตลาดของเด็กๆผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะซื้อของในออนไลน์แต่เด็กเนี่ยเขาเก่งมากเพราะฉะนั้นออนไลน์นี่เข้าถึงทุกบ้านนะคะเข้าถึงในห้องนอนเข้าถึงเด็กนั้นการซื้อขายจึงได้คล่องมากซึ่งเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเอ่อ มุ่งเป้าที่เด็กโดยตรง
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อ บี อี เอส คือหรือว่าคนที่ควบคุมเรื่องสื่อออนไลน์นะคะต้องบังคับใช้กฎหมายให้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 เอ่อเข้มงวด ประเทศเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์แล้วนะคะตอนนี้หลายๆประเทศที่เขาเคยขายบุหรี่อนุญาตให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าก็เริ่มมา ห้ามขายแล้วเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะป้องกันเด็กของเขาได้เพราะเขาเริ่มรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาเคยอนุญาตไว้เนี่ยผิดพลาดเขาก็เริ่มมา ห้ามขายนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยที่ทันสมัยมากเราห้ามขายตั้งแต่ต้นก็เรารู้ว่าบุหรี่ธรรมดาก็ยังมีอันตรายแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยิ่งจะอันตรายเพราะว่า นิโคตินมันเยอะกว่าบุหรี่มวนอีกนะคะค่ะงั้นก็เราต้องมาช่วยกัน ห้ามขายได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าบังคับ ห้ามนำเข้านะคะนั้น
อืม